สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง <laughs> สี่คนแม่ลูกเพิ่นเนาะเพิ่นก็ แล่นหยอกกันยามมื้อเช้าเนาะค่ะนะสนุกสนานเลยค่ะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง พูดนะพูดนะ พูดนะ ดื้อคัก มานี่แล้ว เมียเพิ่นก็ดื้อมานี่มานี่ มานี่แล้ว พนะ พนะต่อรอด มานี่ ใหญ่เร็วคัก ใหญ่เร็วคักดื้อพร้อม ไปมานี่ คันคันคันแหลมหน้าไม่มือหนึ่งคัน นี่แพนด้า แพนด้าคะ เอาแพนด้าขอเอาแพนด้าเอาแพนด้าขอนี่นี่นี่พูดนะพูดนะพูดนะขี้ดื้อก็มูกระโดดใช่แม่ ตัวใหญ่กันเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ กินเก่งขนาด เก่ง หยอกกันกับแม่เพิ่น สนุกสนานเลย ฮะแพนด้าไปไส ฮะ มานี่แล้วหาอย่างนี่หาอย่าง อาแพนด้าค่ะ อาแพนด้าค่ะจะกินใบไผ่มันกินใบไผ่มันเป็นแพนด้าต้องกินใบไผ่ตลอด เห็นไหม เนี่ยกินใบไผ่ แพนด้าต้องกินใบไผ่มานี่แพนด้า กินใบไผ่ เอาแม่เพิ่นก็ได้เอา เอา เอาอันนั้นก็ได้ ให้ลูกไปหยอกเอา แพนด้า เพิ่นไปใส่นี่ รอด รอดเอ้ย รอด รอด ไปใส่แล้วรอด คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้ออย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โอ้ยอีหยังล่ะลูก